สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะพาท่านไปเที่ยวนะครับที่ประเทศ Belgium นะครับพาไปดูเด็กยืนฉี่นะครับใครไม่เคยเดินดูเด็กยืนฉี่นะครับเราลองมาเที่ยวกันนะครับที่จะไปก็คือที่กรองปาร์คตรงนี้นะครับก็คือแกนเพสนะครับเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เมื่อเข้าไปถึงแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเห็น ตัวของศาลาว่าการนะครับเราหันหน้าเข้าหาศาลาว่าการนะครับอันนี้คือศาลาว่าการนะครับแล้วก็ลองเข้าไปอีกนะฮะ ขวามือนี่จะเป็นร้าน Starbucks นะครับในร้าน Starbucks ก็จะมีพื้นที่บริเวณด้านหน้านะครับเราก็จะสามารถที่จะเรียกว่านัดพบกันได้นะครับเวลาไปเที่ยวใครเดินไป หลงๆนะครับเราก็สามารถที่จะมานัดเจอกันที่นี่ได้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับที่เป็นซอยเข้าทางด้านนี้นะครับของศาลาว่าการกรุง brussels เนี่ยนะครับก็จะมีเส้นทางนะครับอันนี้จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินไปดูเด็กยืนฉี่กันนะครับ เราลงไปหัวมุมกันเลยนะครับแล้วก็เดินไปเลยนะครับ เดินไปนะครับซ้ายมือนี่เขายืนมุงอะไรกันครับอันนี้เขายืนดูพระแม่มารีนะฮะพอดีเสาบังอยู่นะครับ โอเคนะครับเราก็เดินไปนะครับสองข้างทางนะครับก็จะเป็นร้านขาย ขนมขายอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยครับขายขนมนะครับแล้วก็ ร้านของที่ระลึกนะครับร้านช็อกโกแลตนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับตรงเส้นทางนี้นี่นะครับของที่ระลึกนะครับ เยอะมากนะครับแล้วก็คนก็เดินกันอย่างสนุกสนานนะครับภาพนี้เป็นภาพเมื่อปี 2019 นะครับเรียกว่าอยู่ในช่วงต้นๆของโควิดนะครับก็ยังมีนักท่องเที่ยวอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ร้านนี้นะครับเนี่ยนะครับ Waffle Factory นะครับโอ้ร้านนี้ก็เรียกว่ามากรุง brussels นะครับก็ต้องมาทานตัว Waffle กันนะครับเป็นร้านที่ค่อนข้างอร่อยมากๆนะครับใครมาก็เรียกว่าซื้อทานกันนะครับเราเดินไปกันต่อเลยนะครับ สองข้างทางก็จะมีร้านขายของนะครับอย่าเพิ่งเดินเพลินนะครับอย่าเพิ่งเดินเพลินนะครับเราไป ดูเด็กยืนฉี่กันก่อนนะครับดูเด็กยืนฉี่กันก่อน เนี่ยครับถึงแล้วครับเด็กยืนฉี่นะครับภาพนี้ไม่มีคนเลยนะครับก็เพราะว่าเป็นภาพเมื่อเดือนมิถุนายนปี 20 นะครับอย่างนั้นก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่มีเลยนะครับแต่พอ ท่านก็จะเห็นว่ามีเด็กยืนฉี่อยู่ตรงนี้แหละครับเห็นไหมฮะเด็กตัวดำๆนะครับแล้วก็มีตำนานเล่าขานกันนะครับว่าเด็กทำไมมายืนฉี่ตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของตำนานมีหลายตำนานนะครับตำนานอันนึงนะครับที่คนนิยมเล่ากันก็คือเป็นการสงครามรบกันนะครับระหว่างฝรั่งเศสกับ Belgium นะครับและเด็กคนนี้เนี่ยก็มาช่วยเมืองไว้นะครับเนื่องจากว่ามาฉี่รถตัวเรียกว่าชนวนระเบิดนะครับทำให้ชนวนระเบิดเนี่ยดับนะครับก็เลยไม่มีใครสามารถที่จะมาระเบิดเมืองนี้ได้นะครับนั่นก็เป็นตำนานของเด็กยืนฉี่หรือเรียกว่า Manneken Pis นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่ไปเที่ยวประเทศ Belgium กันได้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ